บางครั้งคำว่าขอบคุณ ก็คงไม่เพียงพอที่จะบอกลาความทรงจำทั้งหมด การได้เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในความทรงจำอันเปี่ยมล้นในชีวิตของผม มันเต็มไปด้วยเกมพิเศษมากมาย และผู้คนพิเศษมากมาย ที่ผมได้พบเจอ มันไม่ใช่แค่การลงเล่น แต่มันคือการเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และหัวใจของแฟนบอลทั่วโลก อย่างที่ผมเคยพูด เราได้แชมป์มา2ถ้วย และแม้จะมีนัดชิงอีก 2-3 ครั้งที่เราไม่ได้คว้าแชมป์ แต่ผมเคยผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้ว และทุกก้าวก็ยังคงมีความหมาย นักเตะทุกคน รวมถึงตัวผมเอง ต่างรู้สึกประหลาดใจกับความยอดเยี่ยมของพวกเขา แม้ฤดูกาลจะยากลำบากแค่ไหน พวกเขาก็ยังอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้าน หรือเกมเยือน เสียงของพวกคุณ คือแรงขับเคลื่อน คือกำลังใจ คือเหตุผลที่เราสู้ต่อไปจนวินาทีสุดท้ายสำหรับผม เสื้อสีแดงตัวนี้ไม่ใช่แค่ยูนิฟอร์ม แต่มันคือความฝัน ที่กลายเป็นความจริง ผมจะไม่มีวันลืม เสียงร้องเพลงของพวกคุณ ช่วงเวลาที่เราฉลองร่วมกัน และแม้แต่วันที่เราน้ำตาคลอพร้อมกัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พวกคุณมอบให้ผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นหนึ่งในบทที่งดงามที่สุดในชีวิตผมเสมอ